ก็แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยกลูกมัน
เปิดแล้ววันนี้ร้านพฤกษ์รุ่งเรืองเคมีเกษตร ทำเกษตรไม่ใช่แค่หว่านแล้วรอแต่ต้องมีคนรู้จริงคอยแนะนำวันนี้พี่น้องเกษตรกรมีตัวช่วยแล้วครับกับร้านเปิดใหม่ร้านพฤกษ์รุ่งเรืองเคมีเกษตรเราจำหน่ายปุ๋ยยาและสารบำรุงพืชสำหรับข้าวอ้อยพืชผักและไม้ผลคัดคุณภาพใช้ตรงสูตรแนะนำตามสภาพดินและพืชจริงไม่ขายมั่วไม่เน้นแพงแต่เน้นผลผลิตของพี่น้องเป็นหลัก แวะมาปรึกษาแวะมาพูดคุยแล้วคุณจะรู้ว่าร้านเคมีเกษตรที่จริงใจเป็นยังไงพฤกษ์รุ่งเรืองเคมีเกษตรร้านอยู่บ้านแก่งปากทางเข้าซอย 6 เยื้องเยื้องเซเว่นบ้านแก่งหาไม่ยากแวะมาปรึกษาได้ทุกวันโปรโมชั่นเปิดร้านซื้อครบ 1,500 บาทแถมเลยยามูลค่า500 บาท
รอรับได้เลย ไข่ของกิฟเพน สัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย รอรับได้เลย ไข่ของกิฟเพน สัญญาเป็นสัญญาตามเวลารอรับได้เลย